ก็สวัสดีนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับพี่นุ้ย NNK Channel นะคะ วันนี้พี่นุ้ยมาเข้าสวนเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะสวนลำไยของพี่นุ้ยนะคะ ทุกคนปลูกไว้เยอะมากนะคะ ตอนนี้ก็
มีกี่ไร่
ประมาณ 30 ไร่
30ไร่เลย
นะคะ ประมาณ 30 ไร่เดี๋ยวพี่นุ้ยจะถ่ายให้ดู แล้วก็เขามาตัดไปบ้างแล้วนะคะ ตอนนี้พี่นุ้ยก็กำลังจะตัดไปขายด้วยนะคะ ทุกคนแต่ก่อนอื่นนะเดี๋ยวพี่นุ้ยจะพาไปสำรวจดูรอบๆก่อนนะคะ ว่ามันมีจริงหรือเปล่านะคะ ทุกคน นี่นะคะทุกคนสวนลำไยของพี่นุ้ยนะคือแบบว่ามีคนตัดไปบ้างแล้วนะคะ นี่แล้วก็ดักด้วยนะคะดักไข่นะก็จะมีพวกสัตว์พวกอะไรมาติดนี่นะคะ นี่เลย นี่เห็นไหม เห็นไหมทุกคน หรือว่าจะดูใกล้ๆดูใกล้ๆเดี๋ยวพี่นุ้ยพาดูใกล้ๆนะคะนี่ เห็นไหม เห็นไหม นี่นะคะ มันก็จะมีแบบว่านะคะบางต้นนะคะ ที่มันไม่มีคือเขาเก็บไปบ้างแล้วนะคะ มันก็จะเหลือแบบเศษๆนะ อันนี้ก็ยังมีนะคะนี่ ลูกใหญ่นะคะ เดี๋ยวพี่นุ้ยจะชิมให้ดูเลยแล้วกันนะคะ ว่ามันหวานหรือเปล่านะคะ ทุกคน นี่เห็นไหมมีลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นะเนี่ยตอนนี้นะคะ แค่ไซแงะนะกับครัวพี่หนูนะคะกำลังทำการมัดอยู่นะคะนุ่นส่วนนู้นก็จะเป็นกบมอสสายซิ่งนะมาทำการช่วยพี่นุ้ยนะคะตัดลำไยที่สวนในวันนี้นะคะสวนของพี่นุ้ยกว้างมากนะคะทุกคนเนี่ยนะคะเขาบอกว่าลำไยนะคะ ถ้าอันไหนนะคะ มันหวานนะมันจะมีมดเกาะอย่างนี้นะคะ ทุกคนนี่ พี่นุ้ยจะจัดการเขี่ยเขี่ยเขี่ยมดก่อน เนี่ยนะคะได้มาแล้วนะคะ เราทำการดูนะคะ เดี๋ยวจะมาดูเนื้อกันนะคะว่า เนื้อนะ มันจะเยอะขนาดไหนคน เนี่ยเนื้อขาวจั๊วลูกใหญ่นะคะ เดี๋ยวจะกัดดูแล้วก็ดูเม็ดข้างในนะ หวานมาก อะไร เนี่ยคะดูเม็ดแล้วก็ดูเนื้อ หวานมากนะคะ เอากัดให้เขาดูเม็ดมั่ง คายออกมาจากปากอ่ะ หวานเจี๊ยบ เดี๋ยวพี่นุ้ยจะพาไปดูน้องในตัดนะคะ เด็กไม่เคยเข้าสวนนะคะ ทุกคนนี่ดู น้องตัดทำอะไรเนี่ย หาปลาในร่องถนนเนี่ยนะ
เขาบอกว่ามีตัวอะไร
ตัวอะไรอ่ะ มีปลา
ปลาตัวอะไร สวัสดีครับ
ชื่ออะไรบอกผู้ชมด้วย
ชื่อแตงครับ
ชื่อน้องตั๊ดนะคะโอ้โห
ขี้คน
อย่าเล่นดีๆตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละหาดูตรงนั้นแหละ
อะไรอะแข็งแข็งอะ
นั่นน่ะเจอแล้วน่ะ โยนขึ้นไปดีๆ
ไป หาปลากันต่อครับ
ครัวพี่หนูกับเคสแงะนะคะมัดกำแล้วก็เลาะใบเลาะอะไรออกนะคะ อ๋อเขาจะเรียกแล้วนะคะเรียกจะทำงานแล้วนะคะทุกคน ออเดอร์เยอะมากนะคะตอนนี้กำลังเก็บอยู่
500 โลเนี่ย
นะคะ400กว่าเดอ400เกือบ500โลนะคะออเดอร์ของเราแต่ว่ายังเพิ่งได้แค่นี้อยู่นะคะนี่คนตัด เหนื่อย โอ้พี่กดเนี่ยนะคะนี่พี่กดก็บอกว่าจะเอาต้นนี้ นะคะพี่กดบอกว่าจะเอาต้นนี้ นี่ขึ้นแล้ว หวานหวานหวานของพี่นุ้ยรับประกันความหวานหวานทุกลูกนะคะ ใช่ ประมาณ30กว่าไร่ เหลือเยอะเลยใช่ ลำไยเยอะมากนะคะทุกคน วันนี้พี่นุ้ยก็พาทัวร์แค่นี้แล้วกันนะคะสำหรับสวนลำไยในบ้านของพี่นุ้ยนะสวนของพี่นุ้ยนะคะก็จะรีบนะรีบมัดนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะส่งเย็นนี้นะคะเดี๋ยวมันจะไม่ทันตามออเดอร์นะคะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะแล้วก็กดติดตามให้กับพี่นุ้ยด้วยนะคะในช่อง NNK Channel คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย